การจัดทำผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ชื่อผลงานการส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพ ด้านการน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้ PD4 Trust ด้าน 1 นักเรียน 1 อาชีพ โรงเรียนบ้านนาคอมนาดอกไม้ ตำบลบ้านธาตุ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต1 ความสำคัญของผลงาน พระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ และ 4. เป็นพลเมืองดี กระทรวงศึกษาธิการตระหนักถึงความสำคัญของยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการพัฒนา เสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์ โดยเฉพาะแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิต การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพของมนุษย์ การพัฒนาเด็กตั้งแต่ช่วงการตั้งครรภ์จนถึงปฐมวัย การพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิต จะได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ให้เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ และมีความพร้อมร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคง มั่นคง และยั่งยืน จุดประสงค์และเป้าหมายของผลงาน 1. เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพ ด้านการน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง 2. เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพ บูรณาการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ 3. เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพเกษตรกร มีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต การดำเนินงานการพัฒนาทักษะอาชีพ บูรณาการทักษะชีวิต ด้านฐานการเรียนรู้เกษตรพอเพียง โดยใช้ PD4 Trust การขับเคลื่อนและพัฒนางานอัจฉริยะการเกษตรประณีตในโรงเรียน การพัฒนานักเรียนแกนนำ มียุทธศาสตร์กำหนดไว้เพื่อเป็นกรอบในการดำเนินงาน โดยมุ่งเน้นให้ความสำคัญกับการพัฒนานักเรียนแกนนำ อัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียน ปรับกิจกรรมพื้นฐานการเรียนรู้เกษตรพอเพียง ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน นำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นทิศทางในการพัฒนากิจกรรมของกลุ่มอัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียน เพื่อให้กลุ่มนักเรียนแกนนำเข้มแข็ง ตลอดจนสามารถสร้างและพัฒนานักเรียนแกนนำไปสู่การเป็นมืออาชีพด้านเกษตร ดังนั้น เพื่อให้การดำเนินการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนแกนนำบรรลุตามเจตนารมณ์ วัตถุประสงค์และเป้าหมาย ปัจจัยความสำเร็จจากนวัตกรรมดังกล่าวทำให้มีแหล่งเรียนรู้หลากหลาย สามารถเป็นสถานที่ศึกษาดูงานได้อย่างมีคุณภาพ ซึ่งมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังต่อไปนี้ กิจกรรมเห็ดขอนขาวสร้างอาชีพ กิจกรรมผักสวนครัวรั้วกินได้ กิจกรรมเลี้ยงปลาดุกหรรษา กิจกรรมปลูกต้นกล้วยพารวย กิจกรรมปลูกผักไฮโดรโปนิก และไข่เค็มสมุนไพร